ซื้อกวดป่ะ
ซื้อเลย
เอาให้แน่หันสองไอ้
หืม
เอาให้แน่
ยังห้องก็มาแต่ซื้อกวด มาแต่ผู้ อ่าตะลึงผู้
ขวดพวกขวดเราขวดอันนั้นเขาหลายอยู่สองสอบกว่าก็พวกกระทิงแดงนะพวกเอ็มร้อยนะ
เอาเบิด เอา เออเอาเบิด
เออแล้วก็ขวดไอ้พลาสติกลังหนึ่งไอ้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  อิหยังก็อันหนึ่งอะนะ เอาไปเนี่ย
เอาไว้เด้อเดี๋ยวสิเอา เต็มแล้วบ่ทั้งตัวเคยเอา
เออขวดเนี่ยนั่นเต็มแล้วพลาสติกเต็มแล้วแต่ว่าขวดเหล้าขวดอันนั้นอยู่ไอ้สองสอบกับ สอบสองสอบครึ่งนั่นล่ะ
อืม
นั่นล่ะเอา เอาไว้หลายๆข้อยก็สิคร้านไปเก็บไว้
ลูกไผเมื่อแล้วบ่
มันบ่เมื่อ มันบ่เมื่อก็เออแต่มึงเฮ็ดตัวดีก็โอเคดอกเดี๋ยวนี้ไคแน่
เออ
เพิ่นอยากย้ายมาอยู่นำเรา อยากย้ายทะเบียนมาอยู่กับเราแต่มึงเฮ็ดตัวดีกูก็สิไปเซ็นให้ดอก เลยว่า